วดมนต์พอสวดมนต์และใจอยู่กับบทสวดมนต์น่ะจิตเป็นสมาธินะ โยมสวดมนต์น่ะใจอยู่กับบทสวดมนต์และใจมันเลยทิ้งอะไร ทิ้งการงานทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งลูกทิ้งหลาน นั่นไปสงบกิเลสที่ฟุ้งทางด้านจิตใจ เหมือนกับน้ำที่มันนิ่งตะกอนก็จม ตะกอนมันจมแล้วทำให้น้ำมันใสฉันใด อันนี้การเจริญสมาธินะต้องสกัดกิเลสที่ฟุ้งทางด้านจิตใจ โยมที่เป็นทุกข์ เพราะโยมไม่ใจไม่อยู่กับตัวเอง โยมลองคิดนะที่โยมเป็นทุกข์นะ ถ้าเรียนอภิธรรมเนี่ยอาจารย์ทวี เรียนอภิธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าตัวบาลีเรียกอุทธัจจะกุกุจจะแปลว่าฟุ้งซ่านรำคาญ ที่มันฟุ้งซ่านรำคาญคนที่เป็นทุกข์นะเพราะว่าฟุ้งซ่าน เป็นทุกข์ทุกข์ทุกข์ไม่ใช่ปวดหัวปวดท้องนะทุกข์ทางใจ ที่มันทุกข์เพราะอะไร อุทธัจจะกุกุจจะธรรมชาติที่ฟุ้งซ่านรำคาญเพราะนึกถึงกิจที่ทำไปแล้ว และนึกถึงกิจที่ยัง ไม่คือจิตไปคิดอยู่กับการสูญเสีย อดีตเมื่อจิตไปอยู่กับอดีตทิ้งอะไร but now present นะ present นะ ไม่ใช่บักนาว <laughs> แหมจำได้ของอยู่ของกินเนี่ย ถ้าใจไปฝังอยู่กับอดีตก็ทิ้ง ปัจจุบันอ้าวเมื่อมันสูญเสียก็หาที่มันช่องโหว่ที่มันเต็มใช่ไหมนึกถึงอะไร อนาคตเมื่อนึกถึงอนาคตก็ทิ้ง เพราะปัจจุบันพระพุทธเจ้าจึงมีวิธีอันชาญฉลาดอสังกุปปังอสัง อสัง กุปปังอสังหิลังอสังกุปปังไม่นึกถึงอดีตไม่นึกถึงอนาคตคือไม่งอนไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน ถ้าเอาใจมาอยู่กับตัตถะตัตถะวิปัสสติก็เอาใจไว้กับปัจจุบัน เอาใจไว้กับปัจจุบันมันก็ทิ้งอดีตทิ้งอนาคตมันเลยไม่ทุกข์นางปตาจาราที่เป็นทุกข์มากเพราะอะไร วันนั้นพายุเข้าเมืองสาวัตถี สามีถูกงูกัดตายคืนนั้น ข้ามแม่น้ำลูกคนเล็กถูกเหยี่ยวเฉียวไปลูกคนโตถูกน้ำพัดไปตายสามแล้ว หวังขึ้นไปบ้านจะไปพึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งพี่ชาย ไปถามอบังคนหนึ่งอบังก็คือลุง ไปบอกว่าลุง เศรษฐีบ้านไหนอยู่โอ้ยมึงอย่าถามกูบ้านนี้เลย เป็นยังไงลุงเมื่อคืนนี้พายุเข้ามาบ้านทับตายทั้งหมดเลยดูที่อยู่กองผ้าผ่อนท่านไปมันเป็นไงลูดเลยนะโยม หมดตัวเลย นางปตาจาราผ้าไม่ปิดกายเลยวันนั้นเป็นวันพระโยม คนทั้งหลายเดินทางไปไหว้พระวัดพระเชตวันไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า นางปตาจาราก็เดินไปกับเขาเหมือนกันไม่มีผ้านุ่ง คนทั้งหลายก็ไล่ขว้างปาด้วยก้อนหินท่อนไม้เพราะอายเขาเนี่ย ไม่ใส่เสื้อใส่ผ้ามาโดยประเภทเดียวกันใช่ไหมโยม และคนทั้งหลายนั่งฟังเนี่ยแล้วนางก็ไปยืนจังก้าอยู่หน้าศาลาเลย คนทั้งหลาย จะโลจะโลนะไล่เขาว่าจะโลไปไป พระพุทธเจ้าว่าอย่าห้ามนางเลย นางมาสู่สำนักของเราผู้จะเป็นที่พึ่งของเธอ พระพุทธเจ้าตรัสนางปตาจาราได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าพระองค์คือคนมันทุกข์มากนี่โยม เขาเรียกเพ้อเลยนะเขาเรียกว่าวิปลาสคลาดเคลื่อน โอ้โหลูกก็ตายแฟนก็ตายพ่อก็ตายแม่ก็ตายพี่ชายก็ตาย พระพุทธเจ้าตรัสว่าปตาจาราเอ๋ยเธอมาสู่สำนักของเราผู้จะเป็นที่พึ่งของเธอ เธอจงมีสติพระพุทธเจ้าตรัสไม่กี่คำ นางปตาจารามองดูอ้าวผ้าเราไปไหน สติมา ก็นางแล้วก็แบบคนมีผ้าก็นั่งยองๆนะโยม บีบขาเขาหน่อย บางคนหนึ่งแกก็ยื่นผ้าขม้าคือผ้าสาดกให้แกก็พันกาย พระพุทธเจ้าพูดปลอบโยนว่าปตาจาราเอ๋ย น้ำตาที่ไหลออกจากเบ้าตาของเธอเพราะความสูญเสียญาติมิตรที่พลัดพรากจากไปในสังสารวัฏเนี่ย แต่ละชาติแต่ละชาติที่เราเศร้าโศกเสียใจวิบัติพลัดพรากเพราะญาติพี่น้องตายเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรปตาจาราเอ๋ยเธอจงมีสติ พระองค์ตรัสไม่กี่คำ ตอนนี้พอจิตพระองค์ทรงแสดงธรรมให้นางฟังตอนนั้นจิตของนางปตาจาราน้อมมาหาใคร ไปหาพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสพุทธพจน์บทบริบาทพระ คาถาบาทพระคาถา10 1 บาทพระคาถา ว่าโยจะวัสสตังชีเวอัปปสังอุทยพยัง เอกาหังชีวิตังไสโยปัสสโตอุทยพยัง ซึ่งแปลจากความไทยว่าบุคคลเกิดมาตั้ง100 ปีไม่เห็นความเกิดขึ้นและความดับไปของรูปนาม สู้คนเกิดมาวันเดียว เห็นความเกิดดับของรูปนามตายในวันนั้นดีกว่าคนเกิดมาตั้ง100 ปี นางปตาจาราที่สร้างบารมีมาแสนกับ แสนกับนะที่อัครสาวิกาเนี่ย แสนกับ พอฟังธรรมแค่นั้นโยมบรรลุโสดาบัน เมื่อธรรมจักษุเกิดทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ในใจเป็นยังไง ดับไปคือว่าที่เห็นสูญเสียเพราะว่ารูปดับ นามดับ ไม่ใช่ถ้าเป็นกายเป็นรูปจิตเป็นนามแล้วจะเรียกว่า body and mind ใช่ไหมโยม ให้มันทันสมัยให้มัน work หน่อย เนี่ยที่นั่งคือกาย ตัวรู้คือใจ ถ้าเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันถอนตัวอะไร ถอนตัวอัตตา เมื่อถอนตัวอัตตาจะเกิดอะไรขึ้น สุญญตา สุญญตาแปลว่าอะไร ว่างเปล่าที่นั่งคืออะไรนั่ง กายนั่ง อะไรรู้ จิตรู้ นั่งเป็นทุกข์อะไรทุกข์ กายทุกข์ อะไรรู้ จิตรู้ มันถอนอัตตา นี่เขาเรียกว่าวิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้นมา มันเห็นแจ้ง แล้วก็พอมันเห็นแจ้งแล้วที่ดับคือตายนั่นคือรูปดับ นามดับ ไม่ได้ถอนคำว่าลูก คำว่าแฟน คำว่าพ่อ คำว่าแม่ เนี่ยวิปัสสนาคือปัญญาตัวนี้มันเกิดขึ้นมา มันดับทุกข์ ดับทุกข์ก็ดับอุปาทานโยม